สวัสดีครับพี่แม็กวินเทจนะครับ วันนี้ ยาย่า มาส่งของให้พี่แม็กวินเทจนะครับผม แล้วณเดชน์ไปไหนครับยาย่า อ๋ออยู่นะ โอเคครับผมนี่ก็เพิ่งแพ็คของเสร็จนะครับผมดูนี่นะครับแพ็กเกจของทางร้านพี่แม็กวินเทจนะครับผม นี่นะ เห็นไหมฮะ อันนี้คือเครื่องในไก่นะครับผมอันนี้คือซี่โครงหมูครับผม นี่นะครับผมซีลให้อย่างดีแล้วก็ตัวนี้หมูเปานะครับผมนี่นะ เนี่ยฮะจำแนกไว้อย่างดีเลยนะครับผมก็คือผลิตภัณฑ์พวกนี้คือเราขายของแล้วแช่ลูกค้าบ่นนะครับว่ามันแข็งมันแข็งมันดูไม่สวยพี่แม็กก็เลยปรับกลยุทธ์ใหม่นะฮะ ซื้อถุงซีลซื้อตัวซีลมานะครับผมแล้วก็ จัดการซีลให้ลูกค้านะครับผม ช่วงแรกวันสองวันแรกก็อาจจะไม่แข็งนะครับแต่วันต่อไปมันต้องแข็งอยู่แล้วครับเพราะว่าอาหารสดยังไงมันก็ต้องแช่ฟิตนะครับผม เนาะใช่ไหม โอเคครับนี่ครับลูกค้าพี่แม็กซ์เห็นนะฮะ นี่ฮะ อันนี้เจ๊พาร้านส้มตำนะฮะ นี่ก็ ครับผมนี่ครับเดี๋ยวก็จะแช่เป็นแพ็กเกจอย่างนี้ครับแต่ ถ้าเป็นอาหารสดเนี่ยถึงฟิตยังไงเออถึงซีลยังไงมันก็ต้องเอาไปฟิตเหมือนเดิมครับผม เพราะว่าถ้ามันอยู่สักสองสามวันเนี่ยมันจะเริ่มเขียวนะครับผมผมต้องไปแช่ช่องฟิตนี่นะฮะเดี๋ยวมาพาไปดู นี่ครับผม หลังจากนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ครับผม เอามาฟิตนี่ฮะ อันนี้น่องใหญ่นะครับผม นี่ครับ น่องเล็กน่องใหญ่นะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับการทำร้านโชห่วยนะครับผมในสไตล์ของ ชุมชนบ้านๆของเราก็ได้ประมาณนี้นะครับผม แต่ที่จะพัฒนาก็มีพวก ไอ้โต๊ะคิดเงินนะครับผมว่ากำลังกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเอาเข้ามาในร้านนะครับผม แต่ตอนนี้เริ่มสวยเนี่ยหมากก็ขายได้นะครับผม นี่ครับ หมากตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเลยนะครับของร้านพี่แม็กนะฮะ ถ้าขาดตัวนี้ไปเนี่ย ลูกค้ากลิ้วเลยนะฮะ นี่ครับที่แพ็คเสร็จแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ได้เข้าตู้ฟิตนะครับผมนี่ฮะ นะฮะ ดูครับนี่ครับหมูเปานะครับนี่ฮะ ซีลเรียบร้อยนะครับนี่ซี่โครง นะครับผมซี่โครงอ่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็นี่หมูบดนะครับผม เห็นไหมฮะแพ็กเกจ ก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับลงทุนไปหลายบาทเหมือนกันนะครับ เพราะว่า จะทำเหมือนเบทาโกก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อทางไหนนะครับ จริงๆก็อยากได้เบทาโกเหมือนกันนะครับผม เบทาโกนี่แพ็กเกจเขาสวยนะครับเขามี เขามียี่ห้อของเขามีการชั่งน้ำหนักใช่ป่ะครับ แล้วก็ บอกปริมาณบอกอายุวันเดือนการผลิตนะครับผมน่าอยากได้ครับแต่ว่า ผมไม่รู้จะติดต่อทางไหนก็เลยทำเองเลยดีกว่า นี่ครับ เห็นไหมฮะ ก็ร้านของเราก็ประมาณนี้นะครับผม ก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แม็กวินเทจนะครับผม ก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับร้าน แต่ร้านนี้ปลอดแอลกอฮอล์นะครับผมผมไม่ได้ขายแอลกอฮอล์เลยนะครับร้านนี้จะมีเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะแต่โซดาต้องมีเตรียมให้เขาหน่อยเผื่อเขาไปซื้อแอลกอฮอล์ที่อื่นมาอุดหนุน โซดาพี่แม็กได้นะครับผมนี่นะ อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณครับ